หลังจากที่เราได้ถวายทานทำบุญไปแล้วพระคุณเจ้าพระอาจารย์ จะพาเราทั้งหลายสร้างกุศลแบบเรียบง่ายเข้าถึงพุทธศาสนาด้วยการภาวนา ด้วยการทำสมาธิ แบบเรียบง่ายย่อๆลองทำสมาธินั่งนั่งตั้งกายตรง หญิงก็ได้ชายก็ดีทำได้ทั้งหมด การภาวนามีอยู่กับทุกๆคน คำว่าอานาปานสติมีสองอย่าง ที่จะบอกวันนี้ประการแรกคือการรู้สึกที่ลมเพ่งที่ลม มีสติสมาธิหนึ่งเดียวอยู่ที่ลมเรียกว่าสมถะภาวนาคือการดูลมหายใจแบบ เน้นความสงบนิ่งเป็นหลักอาพุทธบริษัททั้งหลาย ทำความรู้สึกที่ลมหายใจ นิ่งอารมณ์เดียวที่จิต อันนี้คือแบบที่หนึ่งสังเกตเอาไว้ แบบที่สองนี้ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงคือรู้สึกตัวทั่วพร้อม แล้วดูดูอาการของกายที่เขาหายใจ เมื่อกี้แบบที่หนึ่งรู้จุดเดียวที่ลมนะ จะรู้ไม่ทั่วกายแต่แบบที่สองเนี่ยจะเป็นการรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง ทั่วทุกรูขุมขนทั่วทุกเส้นเอ็นทั่วสัมภางกาย คือรู้รู้ครอบทั้งหมดแล้วเห็นอาการของกายนี่ หายใจเข้าหายใจออกแบบไม่ต้องเข้าไปกำกับสิ่งใด แค่ดู ดูกายเขาหายใจเรียกว่ารู้พร้อมเฉพาะ แบบที่สองนี้จะได้ผลดีมาก จิตเราจะแยกออกมาจากกาย จะเห็นกายเขาทำงานรู้สึกที่ลมดูลมนี่ จิตมันจะแยกออกจากกาย ถ้าเราฝึกบ่อยๆนี่เราจะเป็นผู้รู้เท่าทันจิต แบบที่สองนี่ดีมากเรียกว่าแบบวิปัสสนา แบบเจริญญาณควบคู่ไปด้วยซึ่งพระอาจารย์ทำแล้วได้ผลมาก เมื่อเราดูกายดูกายหายใจจิตเขาจะเป็นผู้ดูทีนี้ แต่ก่อนนี้จิตจะไปผสมกับอารมณ์ แยกไม่ออกกับขันธ์ทั้งห้า แต่เมื่อเรามาภาวนาแบบ ทำความรู้สึกทั่วพร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงรู้สึกตัวทั่วพร้อม ดูกายเขาหายใจเข้ายาวก็รู้ หายใจออกยาวก็รู้ หายใจออกสั้นก็รู้สึกว่ากายนี้หายใจออกสั้นไม่ใช่เรา กายหายใจออกยาวก็รู้สึกดูลมหายใจออกสั้นออกยาว ความปล่อยวางความว่างความบางก็จะเพียรเกิดขึ้น กายก็จะเกิดความสงบระงับ กายสังขารระงับจิตระงับ คำว่าสมาธิที่ประกอบด้วยญาณคือการรู้ตัวทั่วพร้อมก็จะเกิดขึ้น เมื่อเราดูกายไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นจิตทีนี้ในจิตจะมีความคิดอยู่ เป็นจิตตานุปัสสนาเป็นเวทนานุปัสสนา มีความคิดที่คิดไปแต่ก็มี ผู้ดูผู้รู้ดูความคิดอยู่เห็นไหมจิตมันแยกออกมาแล้วไอ้ความคิดเนี่ยคือสังขารคือขันธ์ห้าคือการปรุงแต่ง จิตจะไม่ไปร่วมด้วยแล้วทีนี้เราฉลาดแล้วที่ผ่านมาเราไปร่วมกับสังขารปรุงแต่งไปปรุงไปทางความกลัวแค่ได้ยินเสียงฟ้าร้องก็หวาดหวั่นแล้วปรุงไปใหญ่แล้วว่าเป็นลูกระเบิดหรือเปล่ามาตกที่บ้านเราหรือเปล่านี่คือสังขาร อานิสงส์ของการดูลมดูกายนี่ เราจะไปรู้เท่าทันสังขารตัวนี้ทุกข์จะไม่เกิด ทั้งๆที่มันไม่มีอะไรเลยเป็นแค่เสียงฟ้าร้องแต่ความปรุงแต่ง เราจะรู้เท่าเอาทันรู้กันรู้แก้ ที่ผ่านมาเราปล่อยให้แย่แล้วแก้ไม่ทัน ดังนั้นการ รู้สังขารการดูสังขารอานิสงส์ต่อไปก็จะเกิด เราก็จะเห็นสังขารเกิดดับเห็นความคิดปรุงแต่งนั้นเกิดดับ นี่ขบวนการแห่งทุกข์ก็ถูกตัดไป ถูกแบ่งช่วงออกไปไม่มาต่อเนื่อง การปลูกแบบนี้บ่อยๆจะมีผลดีในการดำเนินชีวิตหรืออยู่คนเดียวส่วนตัว เสียงรถที่วิ่ง อย่าเอาจิตไปพัวพัน ก็เป็นเสียงที่ได้ยินทางหูรู้เสียงนะเสียงนั้นก็ดับไปไม่ทุกข์แล้ว โอ้ทุกอย่างเกิดดับเหมือนความคิดเรานั่นแหละ ทั้งหมดเลย